สวัสดีครับ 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 สมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นนิเคอินะ หุ้นนิเคอิ นิเคอิบ่ายนะครับ หุ้นนิเคอิบ่ายครับ เดี๋ยวนะครับ รอผลก่อนแป๊บหนึ่ง รอผลก่อน มันออกอะไร 20640เหรอ เอาขึ้นมาทำไม เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยว ดูผลก่อนมันออกอะไร 20604เหรอครับ นี่คืออีเช้านะ โอ้เฉียดอีกแล้ว นี่คืออีเช้า 04 โอเคผ่านอยู่นะครับ เข้า 04 นะ 20604 เข้า 04 นะครับหุ้นนี่คืออีเช้านะ รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง เราก็จะมาคำนวณ ทันทีเลย206 ครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ20604นะ นิเคอิบ่ายนะคะนี่มันออก20604แล้วนะครับ20604เดี๋ยววิเคราะห์แป๊บหนึ่งนะครับ บ่ายนะ เอา6ตั้งนะครับ เรียงไป6 7 8 7 8 9 10แถวที่2ก็เรียงลงมา1 2 3 4 5นะครับเอาแถวแรกตั้งก่อนนะ6 7 8 9 0นะ6 7 8 9 0แถวที่2ก็1 2 3 4 5 6 7ครับ ได้เด่นแล้วนะครับได้เด่นแล้วนะ5 6 7นะ5 6 7นะครับ นิเคอิบ่ายเด่นบนคำนวณสดๆแบบนี้แหละ5 6 7เอา5 6 7เน้นที่ ก็เลือกที่5กับ6แล้วกันนะ ตัวกันคือ7นะครับ ตัวกันคือ7นะ ตัวกันคือ7 5อะไรคราวนี้5 5 1 5 2 5 3 5 4 5เดี๋ยวนะครับ5 6 7 5 9 5 9นะครับ6 1 6 2 6 3 6 4 6 9นะประมาณนี้5 1 5 2 5 3 5 4เด่นนะครับ เด่นนะ ชุดเน้นนะ6 1 6 2 6 3 6 4ชุดเน้นนะครับ ประมาณนี้7นี่ตัวกันนะ7ตัวกันนะครับ มองเห็นไหมนี่ ไม่ได้ดูด้วยเลย <laughs> เห็นนะครับมองเห็นนะ เดี๋ยวก่อนเป็นอันว่าตามนี้แล้วกันนะครับ5 6 7นะครับเน้นบนนะ นิเคอิบ่ายนะครับเน้นบนนะครับ ประมาณนี้โอเคครับ ก็เป็นอันว่า ตามนี้นะครับ นิเคอิบ่ายก็มีเท่านี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีได้รับทรัพย์อีกนะครับ ก็ขอให้ได้รับทรัพย์อีกรอบหนึ่งพบกันใหม่นะครับพรุ่งนี้นะนิเคอิเช้าพรุ่งนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ